ไม่ธรรมดา เปิด 3 ธุรกิจสุดปังสร้างรายได้มหาศาล ให้อั้มพัชราภา สวยและรวยมากซุปตาสาว อั้มพัชราภาชัยเชื้อ การันตีผลประกอบการจากธุรกิจไม่ธรรมดาด้วยการกวาดรายได้กำไรมากกว่า 7 หลัก Facebook Fanpage อั้มพัชราภาชัยเชื้อเอาแพตราป้าแฟนคลับออกมาเปิดเผยข้อมูลธุรกิจของอ้ำว่า เปิดธุรกิจสุดว้าวของอั้มพัชราภา ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์พบว่ามีรายชื่อ นางสาวพัชราภาชัยเชื้อ ปรากฏนั่งเป็นกรรมการบริษัท 3 แห่งดังนี้ 1. บริษัทวันสตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ดำเนินธุรกิจจัดหานักแสดงนายแบบนางแบบ เพื่อการแสดงและถ่ายแบบโฆษณาโดยมีผลประกอบการย้อนหลังปี 60-64 รวมรายได้กว่า 316 ล้านบาท 2. บริษัทออรัมพลัสจำกัด ดำเนินธุรกิจการผลิตเครื่องหอมเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำโดยมีผลประกอบการย้อนหลังปี 60-64 รวมรายได้กว่า 32 ล้านบาท 3. และล่าสุด ธุรกิจโปรตีนเพอร์ลีนและลินไลฟ์ร่วมกับแบรนด์ปนัญชิตาโดยมียอดจองสินค้าล็อตแรกปี 65 กว่า 92 ล้านบาท